สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สี่เมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราเจอกันบ่ายๆแบบนี้ พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาคุยกันนะครับช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวพูดคุยกันเรื่องของการรักษาทางจิตเวชด้วยไฟฟ้านะครับจะเป็นทางเลือก สำหรับรักษาผู้ป่วยจิตเวชอีกทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาศในฐานะโฆษกกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าลือครับวันนี้เรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็มะเร็งลำไส้ตรงนะครับซึ่งเป็นมะเร็งหนึ่งในห้าชนิดที่ ฆ่าชีวิตคนไทยแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับนายแพทย์กิตตินันท์ ขออภัยครับนายแพทย์กิตตินัททินทิมอุดมนะครับศัลยแพทย์ส่องกล้องระบบทางเดินอาหารสถาบันมะเร็งแห่งชาติในช่วงเล่าลือนะครับ ธนาคารออมสินครับเฉลิมฉลองการครบรอบการก่อตั้งธนาคารเป็นปีที่หนึ่งร้อยเก้านะครับโดยเด็กที่เกิดเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน ที่ผ่านมานะครับ ธนาคารได้มอบเงินขวัญถุงเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทเพื่อเป็นการเริ่มต้นปลูกฝังการสร้างเสริมวินัยการออมตั้งแต่แรกเกิดซึ่งธนาคารได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับโดยที่บิดาหรือมารดาเด็ก จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับนำเอาสูติบัตรหรือฉบับจริงพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของบิดาหรือมารดา ไปแสดงตัวตนที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ และสำหรับ ลูกค้าที่ได้ลงทะเบียนฝากเงินล่วงหน้านะครับเพื่อรับกระปุกออมสินรุ่นชิงช้าสวรรค์ ก็ขอให้นำภาพถ่าย หน้าจอการลงทะเบียนจองสิทธิ์พร้อมกับหลักฐานการฝากเงินไปติดต่อขอรับกระปุกออมสินได้จนถึงวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับคุณฟังครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินเป็นกระปุกออมสินรุ่น รถออมสินนะครับจำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับยัง มีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังท่านผู้ฟังสามารถที่จะเข้าเข้าไปในหน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาได้ในทุกสัปดาห์อีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้รายงานความสำเร็จของโครงการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับว่าสามารถที่จะช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยให้เข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำรวมทั้งหมด แปดแสน รายด้วยกันคิดเป็นวงเงินรวมมูลค่ากว่าคิดเป็นวงเงินรวมนะครับกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้รายงานความสำเร็จของโครงการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับว่าสามารถที่จะช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยให้เข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำรวมหก รวม แปดแสน รายนะครับคิดเป็นวงเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้รายงานผลสำเร็จของโครงการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถในรอบหนึ่งปีซึ่งสามารถช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยให้เข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำรวมทั้งหมด แปดแสน รายด้วยกันนะครับคำถามคือเมื่อคิดเป็นวงเงินแล้วเนี่ยมีวงเงินรวมกันแล้ว เท่ากับจำนวนเท่าไหร่นะครับมีจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่หนึ่งเมษายน เป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณนิพาพรวงเกษตรด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการ รักษาทางจิตเวชการใช้ไฟฟ้าในการรักษาอาการป่วยทางจิตเวชนะครับซึ่งถือเป็นทางเลือกในการรักษาผู้ป่วยจิตเวชจะมีแนวคิดที่มาที่ไปเป็นอย่างไรพูดคุยกับนายแพทย์อภิชาติจริยาวิลาศในฐานะโฆษกกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับต้องขอความรู้คุณหมอเป็นการเบื้องต้นเลยว่าการใช้ไฟฟ้าเพื่อรักษาผู้ป่วยทางจิตเวชเนี่ยมันมีหลักการมีวิธีคิดมีที่มาที่ไปยังไงครับคุณหมอฮะ
โอ้ยินดีมากเลยครับคือหลายๆคนเนี่ยได้ยินคำว่าการรักษาด้วยไฟฟ้ามานานแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลายๆคนก็ยังแบบแอบกลัวๆเหมือนแบบว่าเอ๊ะเหมือนในหนังไหมที่แบบมันเหมือนมีเครื่องที่มันเหมือนเวลาเราไปเอ่อร้านทำผมแล้วมันก็อบไปน้ำเป็นจานครอบเหมือนในหนังนะแล้วว่าเวลาแบบใช้คือยังไงคือปล่อยกระแสไฟฟ้าแล้วก็ชักแงกๆเหมือนเหมือนฟังเช่นสไตล์
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
หลายๆคนเข้าใจเข้าใจอย่างนั้นอยู่นะครับคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาด้วยไฟฟ้าเนี่ยมีจริงแต่ว่าไม่ได้เหมือนในหนังนะครับ
ครับ อืม
ไม่เหมือนในในเอ่อสิ่งสิ่งที่เราเคยดูในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับการรักษาด้วยไฟฟ้าเนี่ยจริงๆก็
ฮะ
<clears throat> มีมานานแล้วแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยมันมีการพัฒนาการรักษาที่ ดีกว่าเดิมเยอะ
ครับ
นะครับ เรียกว่าเรียกว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับการรักษาด้วยไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีการเอาอ่าเหมือนเป็นเครื่องนะครับซึ่ง
อืม
จะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าในระดับที่ปลอดภัย
ครับ
นะครับอ่าไปมันจะเป็นเครื่องเป็นเครื่องที่เอ่อสำหรับการรักษาโดยเฉพาะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอากระแสไฟฟ้าจากเสียบปลั๊กแล้วก็มาจิ้มหัวเราเลยไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไฟสองร้อยยี่สิบนะ
ก็ก็เป็น อ่าไม่ใช่นะครับก็จะเป็นเป็นเครื่องแล้วก็จะมีตัวเหมือนอิเล็กโทรดเป็นตัวแปะนะครับที่
ฮะ
บริเวณหน้าแบบขมับนะครับของคนไข้สองข้างเนี่ย
ครับ
แล้วก็จะมีการปล่อยไฟฟ้าแบบที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าก่อนจะทำเนี่ยเราเราก็ไม่ใช่ว่าเอาคนไข้มานอนปุ๊บแล้วจับปล่อยไฟฟ้าเลยไม่ใช่
อืม
เราก็จะมีการดมยาสลบก่อนนะครับ
อ่าครับ
ในในในสมัยก่อนเนี่ยถ้าสิบกว่าปีก่อนเนี่ยตอนนั้นเราอาจจะยัง ยังไม่ได้มีการดมยาสลบนะครับบางทีก็อาจจะเคยใช้รักษาแบบไฟฟ้าแบบเรียกว่าเหมือนแบบ
ครับ
รักษาแบบสดเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
อืม
ถามว่าอันตรายไหมก็ยังไม่ได้อันตรายอยู่ดีครับเพียงแต่ว่า คนไข้ก็อาจจะกังวลเยอะอะไรนะครับอาจจะเกร็งเงี้ยทีนี้ถ้าเกิดเราปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้การดมยาสลบก่อนดังนั้นคนไข้ก็จะมีการหลับนะครับโดยที่ทำให้มันไม่เกิดการเกร็งไม่เกิดความตกใจกลัวนะครับ
ฮะ ครับ
ก็พอเราพอหลับไปปุ๊บก็จะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้ามาร่างกายก็อาจจะมีการกระตุกบ้างเบาๆแต่ไม่ใช่แบบชักเหน็กเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับก็มีกระตุกเบาๆให้ให้พอรู้ว่าเออเกิดการชักแล้วก็เราก็จะมีการมอนิเตอร์ว่ามันมันมีการเกิดการชักจริงๆหรือเปล่าเนี่ยจะดูจากเครื่องในระบบคอมพิวเตอร์เลยว่าอ๋อระบบคลื่นสมองเนี่ยมันมันมันมีการเกิดการทำงานเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ
อ่า ครับ ครับ
แล้วพอเรา ทำไฟฟ้าเสร็จซึ่งใช้กินเวลาประมาณไม่กี่วินาทีเองนะครับไม่ใช่ช็อตกันเป็นแบบนาทีไม่ใช่ไม่กี่วินาทีเองแล้วก็
อืม
<coughs> แล้วก็แล้วก็พอทำเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการปลุกคนไข้ตื่นในการที่เราอาจจะหยุดการให้ยายานำสลบนะครับ
ครับ
คนไข้ก็จะตื่นแล้วก็ก็จะรู้ตัวขึ้นมาช่วงแรกๆชั่วโมงสองชั่วโมงแรกอาจจะมีแบบงงๆเล็กน้อยเพราะว่า
อืม
อาจเพิ่งเพิ่งมีการเหมือนเกิดการชักเกินเกิดขึ้นนะครับก็จะงงเล็กน้อยจากนั้นก็จะปกติอาการก็จะดีขึ้นนะครับแต่ว่าขบวนการของการ
ฮะ
รักษาด้วยไฟฟ้าเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าแพร่หลายมานานมากแล้วไม่ใช่เพิ่งมีนะ
ครับ ครับ
เอ่อในเมืองไทยก็มีมานานแล้วแต่ว่าคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าอย่างอย่างที่เรียนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีการนำสลบก่อนมีบางคนเนี่ยกังวลอยู่หรือว่าอาจจะยังกลัวอยู่หรือเข้าใจผิดคนจะก็ ก็ไม่ค่อยอยากจะรักษาวิธีนี้นะครับแต่วิธีนี้จริงๆต้องต้องเรียนจริงว่าปลอดภัยแล้วก็มีมานาน
อืม
ทีนี้ถามว่ารักษาโรคอะไรได้บ้างนะครับโรคที่จะใช้ได้ดีมากๆเลยคือจิตเภทหรือ schizophrenia นะครับโรคนี้คือคนไข้ก็จะมีอาการหูแว่วภาพหลอนนะครับอ่าอันนี้จะรักษาดีมากๆหรือว่าถ้าเป็นซึมเศร้า <coughs> ที่เป็นรุนแรงนะครับ <coughs> รุนแรงมากๆแล้วคือ <coughs> บางคนเนี่ยใช้ยาทานยาแล้วเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับหรือว่าดื้อยา
ครับ
นะครับหรือว่ามีปัญหากับการที่กินยาไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับก็ก็ใช้วิธีการใช้ไฟฟ้าแทนนะครับแล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นไบโพล่าที่อาการเยอะๆนะครับมีอาการที่แบบไม่ค่อยร่วมมือมากๆก็ใช้ก็อาการก็จะดีขึ้นได้เร็วนะครับ
ครับ
ครับผมหลักๆก็จะประมาณหลักๆประมาณนี้นะ
ฮะฮะ อ่ะ
แต่ว่าถามว่ารักษาทุกโรคเลยไหมก็อาจจะไม่ใช่ทุกโรคนะครับ
นี่ อืม
หลายคนถามว่านอนไม่หลับไปครับไฟฟ้าได้ไหมการรักษาด้วยการไฟฟ้ากระตุ้นเนี่ยไม่ช่วยเรื่องของการนอนหลับนะครับดังนั้นเนี่ยก็ก็จะดูหรือว่ายาเสพติดเนี่ยได้ผลไหมก็ไม่ได้มีข้อมูลของการจะจะไปเปลี่ยนในโครงสร้างของการติดยาเสพติดนะครับ
อืม ครับ
นั้นเนี่ยก็จะใช้เฉพาะบางกรณีนะครับแล้วก็เนื่องจากว่ามันก็ต้องมีการดมสลบมีการ ดูความปลอดภัยที่รัดกุมมากเลยเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเราก็ไม่ได้ทำเป็นแบบทำกันแบบเปิดใครมาทำก็ได้แล้วก็จะมีการเลือกคนไข้ที่ว่าเหมาะสมและได้ประโยชน์จากการทำจริงนะครับ
อ๋อแสดงว่าก็ต้องดูว่าคนไข้เป็นอะไรไปทีนี้ว่าขั้นตอนอยู่ดีคนไข้จะไปขอบอกคุณหมอช่วยช็อตผมหน่อยเถอะไม่ได้นะฮะ
อ่าไม่ครับเราก็ต้องมีการประเมินว่าจริงๆจริงต้องบอกว่าการรักษาปัจจุบันเนี่ยเราเราเจริญกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับดังนั้น
ครับ
เราจะว่าโรคโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการทานยาเนี่ยง่ายที่สุด นะครับ
อืม
รักษาได้ผลดีมากๆดังนั้น
ฮะ
เราก็จะเริ่มการทานยาก่อน
ทานยาก่อนยาปกติเนี่ยนะฮะคุณหมออืม
นะครับ แล้วก็ โรคส่วนใหญ่ก็ใช้ยาแล้วก็โอกาสหายขาดก็สูง
ครับ
บางทีการบางทีการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นเนี่ยเอ่อเราอาจจะไม่ได้เลือกเป็นวิธีแรกในในในเมืองไทยปัจจุบันนะครับเพราะว่าบางทีคนไข้อาจจะไม่สามารถสะดวกเดินทางมาได้บ่อยๆหรือว่าคือมันไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบเราทำต่อเนื่องหลายครั้ง
ครับ อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องจำเป็นว่าแต่ละเคสแต่ละเคสก็ไม่เท่ากันบ้านเรานี่มีมีวิวัฒนาการเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วคุณหมอ
โอ้เราก็พัฒนาอยู่ตลอดเลยนะครับอย่างโรงพยาบาลที่หมอทำงานด้วยคือโรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ย
ครับ
อันนี้เรามีมา ปีแล้วแล้วก็เครื่องนะแล้วก็มีการอัปเดตเป็นเครื่องที่ปลอดภัยอยู่เรื่อยๆมีวิธีการดูเรื่องความรัดกุมมีการอัปเดตเรื่องข้อมูลความรู้ต่างๆเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็มีทำสถิติอันเนี้ยรัดกุมมากนะครับ
อืม
โดยเฉลี่ยเนี่ยศรีธัญญาก็จะมาประมาณปีหนึ่งก็จะมีประมาณ
ครับ
สองพัน กว่ารายนะครับต่อปีนะครับแต่ช่วงโควิดอาจจะน้อยลงหน่อยเพราะว่าบางทีอาจจะอาจจะต้องแบบมีมาตรการในการระวังเรื่องการติดเชื้อเยอะขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ก็ตัวเลขอาจจะลดลงแต่ว่าก่อนโควิดเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณ สองพัน กว่าต่อกว่ารายต่อต่อหนึ่งปีนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากศรีธัญญาเองเนี่ยโรงพยาบาลอื่นก็มีด้วยนะครับสมเด็จเจ้าพระยานะครับในกรุงเทพอย่างเงี้ยแล้วก็จุฬารามามีหมดเลยแล้วก็
ฮะ อืม
โรงพยาบาลทางจิตเวชทุกที่อ่ะหมอว่ามีมีหมดอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีโรงพยาบาลจังหวัดบางที่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องดูอัปเดตในพื้นที่บริการใกล้บ้านท่านนะครับ
ครับ ครับคุณหมอไฟฟ้าเนี่ยมันเข้าไปทำปฏิกิริยาอะไรกับสมองหรือว่าร่างกายเราฮะมันถึงได้เป็นทางเลือกในการรักษาได้เนี่ยคุณหมอ
เราเราเจอเราเจอข้อมูลอย่างนี้ครับว่าเอ่อหลักการจริงเนี่ยเอ่อคนไข้ส่วนใหญ่ในเกือบทุกโรคเลยของจิตเวชเนี่ยมีปัญหาเรื่องสารเคมีไม่สมดุลนะครับแล้วก็สารเคมีเนี่ยมันจะมีการหลั่งออกมาผิดปกติทำให้เอ่อการแสดงอารมณ์พฤติกรรมหรือความคิดเนี่ยเกิดผิดปกติไป
ครับ
นะครับแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็ใช้ยาในการปรับสารเคมีให้มันสมดุลคือไปช่วยบำรุงสมองให้สมองแข็งแรงให้แข็งแรงมีการหลั่งสารเคมีออกมาดีขึ้น
ครับ
แต่ว่าเราก็เจออีกกลไกหนึ่งเหมือนกันครับว่าตัวไฟฟ้าเองเนี่ยมันก็เป็นตัวกระตุ้นตัวสมองในหลายบริเวณ
อืม
ไม่มันไม่ใช่ว่าจะส่งผลเสียอย่างเดียวเพราะว่า
ฮะ
บางที่ถ้าเกิดว่าโดนไฟฟ้าแบบ มีปัญหาในบางจุดหรือปริมาณไฟฟ้ามีมากไปแบบจะมีอาการเหมือนแบบลมชักอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นแบบโรคแบบการปวดหัวรุนแรงบางอย่างได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราใช้ถูกบริเวณถูกถูกจุดเนี่ยในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยมันช่วยทำให้การทำงานของสมองมันกลับมาทำงานปกติมากขึ้น
ครับ อื
นะครับ
ม
อย่างอย่างที่เจอเนี่ยคืออาการทางจิตที่เป็นหูแว่วภาพหลอนเนี่ยดีมากเลย
ฮะ
มันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้การหลั่งสารเคมีเนี่ยมันออกมาทำงานตามปกติ
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าไม่ใช่ทุกโรคนะครับ
ไม่ใช่ทุกโรคอืม
ไม่ใช่ โรคและไม่ใช่ทุกบริเวณของตัวสมองที่จะได้ผลดีกับการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นนะครับ
ไม่ใช่ทุกคนด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
เอ่อไม่ไม่ใช่แต่ละคนตอบสนองจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันอีกอื
นะครับ
ม
ก็แล้วแต่อาการของโรคแล้วก็ตำแหน่งที่เราจะจะทำนะครับดังนั้นแต่ละคนเนี่ยเราก็จะมีการใช้กำลังไฟที่แตกต่างกันไปในช่วงกำลังไฟที่เป็นความปลอดในการรักษาที่เป็นความปลอดภัยเนี่ย
ครับ ครับ ปลอดภัยอืม
จะค่อนข้างก็กว้างเหมือนกันดังนั้นแต่ละคนอาจใช้นิดนึงบางคนอาจใช้กลางๆก็อาจจะใช้
ก็ไม่เท่ากันอีก
ขึ้นมาหน่อยนึงครับไม่เท่ากันแต่ว่าจะอยู่ในระยะที่ปลอดภัยเท่านั้นนะครับ
อ๋อ ครับครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นก็แปลว่าไม่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสามารถรักษาด้วยวิธีการแบบนี้ได้ ทีนี้ในบ้านเราเนี่ยคุณหมอครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจในเวลาที่ใครก็ตามที่มีอาการทาง จะเรียกว่ายังไม่ใช่คนป่วยหรือคนป่วยกันแล้วแต่เนี่ยคุณหมอ โอกาสที่จะเข้าไปพบจิตแพทย์เนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อน แล้วพัฒนาไปสู่เอ่อการเป็นโรคทางจิตเวชได้ยังไงอะไรยังไงเนี่ยคุณหมอฮะตรงนี้
โอ้
อันนี้เรื่องยาวนะคุณหมอ
โอ้คำถาม นะ ก็คำถามชอบมากคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราเราไม่ค่อยมีความรู้เราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องโรคนะ
ครับ ใช่ใช่
ต่อให้เป็น ต่อให้เป็นบุคลากรทางการแพทย์เองเป็นคุณหมอเองเป็นพยาบาลเองเนี่ย
ครับ
ก็ยังงงๆแต่ว่าอุ้ยจะเป็นเมื่อไหร่มันมันจับต้องยากเพราะว่าข้อมูลทางการเอ่อข้อมูลทางการแพทย์ไม่ค่อยเยอะ
มันพูดยากนะ ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดเป็นสมัยโบราณเลยนู่นเลยนะฮะตัวบุคลากรทางแพทย์เองก็ยังแบบยังไม่ยังไม่ได้ส่งคนไข้ไปเขาเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะเพราะความเข้าใจยังไม่ยังไม่ถูกต้อง
ฮะ
แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วปัจจุบันเนี่ยข้อมูลแน่นมากนะครับ
อืม
เป็นบอกเลยว่าเป็นแผนกหนึ่งเลยที่มีข้อมูลทางการแพทย์สนับสนุนเยอะมากจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย ถามว่าใครควรพบจิตแพทย์บ้าง ได้หมดเลยนะครับไม่ต้องป่วยก็ไปได้สมัยก่อนต้องรอป่วยหนักลากไปใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
อ๋อใช่ใช่
ถัดมาต้องรู้ตัวเองป่วยระดับหนึ่งถึงจะไปปัจจุบันบอกเลยใครมีเรื่องไม่สบายอารมณ์นะครับอ่าสบายใจไม่สบายอารมณ์มีปัญหาเรื่องเหมือนแบบพฤติกรรมหรือมีความเครียดอะไรก็ตามหาหมอเลย
ครับ อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวให้คุณหมอช่วยวิเคราะห์ว่าอันเนี้ยมันเป็นโรคหรือยังหรือมันไม่ใช่โรค
ครับ ครับ
เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเกิดเป็นโรคคุณหมอวินิจฉัยโรคเนี่ยรักษาไปจบเดี๋ยวนี้โรคส่วนใหญ่รักษาหายขาดได้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณหมอบอกอุ้ยยังไม่ใช่โรคนะอันเนี้ยมันอาจจะเป็นความเครียดของคนปกติได้หรืออะไรได้คุณหมอก็จะมีวิธีการแนะนำ
ครับ อืม
นะครับว่าให้ปฏิบัติตัวยังไงให้ปรับเปลี่ยนวิธีการคิดยังไงเพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้หายเครียดแล้วจะได้ไม่ป่วย
ฮะ อืม
นะครับเหมือนเหมือนคนเหมือนเราไปโรงพยาบาลแผนกอื่นเนี่ยบางทีไปถึงเนี่ยคุณหมอเขาบอกเขาก็ไม่ป่วยนี่มันอาจจะเป็นปวดกล้ามเนื้อเพราะท่าหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับครับ
อ่ะ ออฟฟิศซินโดรมแบบนี้ปวดนั่งท่าเดิมนานๆแล้วปวดอันนี้มันยังไม่ใช่โรคนะอาจจะเป็นแค่พฤติกรรมทำให้เกิดการปวดอย่างเงี้ย
ฮะ
คุณหมอก็จะแนะนำถูกไหมครับบางทีอาจจะไม่ได้ให้ยาแก้ปวดด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
ของจิตเวชก็เหมือนกันเขาก็จะบอกอ๋ออย่างนี้นะมันเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นได้นะเราสามารถปรับวิธีแบบนี้ได้คนไข้ก็จะมีวิธีการดูแลตัวเองดีขึ้นนะครับโอกาสที่จะเจ็บป่วยทางจิตเวชก็จะน้อยลงดังนั้นถามว่าปัจจุบันใครควรจะไปไปได้หมดเลย
ครับ ไปได้หมดเลยอืม
นะครับ ใครใครป่วยไม่ป่วยเดี๋ยวคุณหมอเขาบอกเองนะครับ
อืม
ถ้าไม่ป่วยก็คือจะได้วิธีการป้องกันตัวเองให้เราไม่ป่วยในอนาคต
ฮะหมายถึงว่าเราก็ต้องรู้จักตัวเองก่อนใช่ไหมคุณหมอ
ครับ ใช่ดังนั้น ปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนเหมือนเราเป็นวิธีการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งครับมันไม่ใช่แค่รอป่วยแล้วไปแก้ป้องกันก็ได้ไม่ชัวร์เริ่มเริ่มมีปัญหารีบแก้เลยก็ได้
ครับ อืมก็ได้
ดังนั้นเนี่ยตอบตัวเองแต่ว่า โรคทางจิตเวชเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นโรคที่บางทีเราสังเกตตัวเองยากนะครับบางที บางโรคเนี่ยเราจะรู้เลยอย่างซึมเศร้าเนี่ยมันทรมานก็ตัวจะรู้ก่อนเออฉันฉันเศร้ามันผิดปกติละแต่โรคบางโรคเนี่ยบางทีคนอื่นอาจจะสังเกตได้ก่อนเราเช่นวิตกกังวลเนี่ย
ครับ อืม
บางทีเราก็แต่ว่ากังวลธรรมดาแต่คนอื่นเขาจะมองก็จะเห็นแล้วโอ้ นี่มันกังวลเกินปกติของเขาแล้วนะอาจจะมีคนมาเตือนอย่างเงี้ยเมื่อเรามีเรารู้ตัวหรือคนอื่นรอบข้างที่เขาเขาหวังดีกับเราเขาเตือนเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็เป็นทางหนึ่งที่เราจะได้ไปหาคุณหมอนะครับ
อ๋อจริงๆฟังคุณหมอพูดแล้วเนี่ยป่วยไม่ป่วยก็ไปคุยได้นะคุณหมอ
ใช่เพราะหมอจะบอกครับว่านะเอ่อ เยอะมากเลยนะครับทั้งโรงพยาบาลรัฐบาลโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
ฮะ
มามาถึงจุดที่เราก็คิดว่าไม่ได้ป่วยนะครับหมอก็จะบอกเลย
ไม่ได้ป่วยอืม
ยังกันป่วยแล้วแล้วต้องแจ้งอย่างนี้นะครับว่าการไปหาหมอเนี้ยไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วหมอก็จะบอกว่าแหมคุณมาคุณต้องชี้หน้าว่าคุณป่วยเลยไม่ใช่
ครับ ต้องให้ยาเสมอไปนะไม่ใช่นะ
หมอ ในเลยคุณหมอเนี่ยจิตแพทย์เองเนี่ยเขาจะมองว่า คนที่มาเนี่ยหมอจะมองว่าเป็นความเครียดในคนปกติได้ก็เป็นเป็นคนปกติก่อนอยู่แล้วนะครับเราก็จะบอกว่าเออนี่คนปกติมันก็เครียดได้มันมีปัญหาสุขภาพจิตได้เรามองในคนปกติเพราะว่าคนปกติมีปัญหาความเครียด
อืม ครับ อืม ครับ
ได้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซักประวัติตรวจสุขภาพจิตแล้วอ๋อ
ครับ
อันนี้มันอาจจะข้ามข้ามเส้นความปกติไปแล้วนะอาจจะเป็นความเครียดที่เกินคนปกติละมันอาจจะมีความเสี่ยงเป็นโรคหรือเป็นโรคแล้ว
อืม ฮะ
คุณหมอก็จะแนะนำแล้วก็ให้การรักษานั่นเอง
อืมครับแหมมันก็เอาเป็นว่าถ้าถ้ายังไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นท่านจะไปนั่งคุยกับหมอก็ได้แต่ว่าคนอื่นเขามีประเด็นหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะคุณหมอว่ากันไปทีนี้ว่าถ้า
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าอ่าเราไปคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาละแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหมอก็คงบอกเองอะว่าเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตไหมฮะมีวิธีการใช่ไหมฮะคุณหมอ
ครับ ใช่อย่างอย่างหลายๆที่นะครับอย่างโรงอย่างโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
หลายๆที่เนี่ยคนที่ไปพบเนี่ยก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยเป็นคนที่สุขภาพจิตดีอยู่แล้ว
ครับ
เป็นคนที่ เอ่อหน้าที่การงานดีครอบครัวดีทุกอย่างดีหมดเลยเขาก็มาหาหมอนะครับเขาก็อาจจะแบบบางทีเขาก็อยากรู้ว่าเออเขาจะปรับยังไงให้เขาเก่งขึ้น
อืม อ๋อ
ไอ้ที่ดีอยู่แล้วดีขึ้นยังไงอันนี้เขาก็เริ่มมากันแล้วนะ
เหรอฮะอ่า
ก็ คนที่แบบเอ่อมี การงานดีๆมีสังคมดีๆมีชีวิตดีๆเขาก็ไปนะเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เรื่องเป็นเรื่องน่าอายหรือไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่น่ากลัวเลยก็คือไปหาหมอเหมือนเหมือนเราไปตรวจสุขภาพประจำปีอย่างเงี้ยให้คุณหมอเขาช่วยดูว่ามีอะไรที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่าอันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับทั่วไปที่รู้สึกว่าอ่ะโอเค
ครับ อืม ครับ ครับ
อาจจะยังคงไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าเริ่มวันไหนเริ่มรู้สึกว่าเราไม่สบายใจ
ครับ
ครับหรือเรามีปัญหาชีวิตบางอย่างปัญหาครอบครัวปัญหาลูกปัญหา เอ่อพ่อแม่อะไรเงี้ยนะครับเราเริ่มไม่สบายใจเริ่มรู้สึกไม่เป็นตัวเองหรือคนอื่นเริ่มทักอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่ไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าถ้า
อืม ฮะ
ถ้าเรายังอยู่คุณหมอจะได้ confirm ว่าโอเค
อืมครับอ่ะเข้าใจได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ต้องเป็นต้องไปเรียกร้องบอกคุณหมอช่วยเอาไฟฟ้าช็อตผมหน่อยเถอะไม่ไม่ใช่นะฮะใจเย็น
โอ้ไม่ต้อง
<laughs> เอาไว้ก่อน
ไม่ถึง
<laughs> ไม่ต้องรีบร้อนนะครับคุณหมอมีอะไรจะฝากไหมฮะในยุคนี้เนี่ยเดี๋ยวสงกรานต์กลับมานี่อาจจะหลายคนเป็นห่วงเรื่องของโควงโควิดมันจะระบาดมากขึ้นเดี๋ยวจะเครียดหนักกว่าเดิมเนี่ยคุณหมอ
เออก็อันนี้ก็ฝากถึงท่านผู้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเทศกาลสงกรานต์แล้วทีนี้ช่วงสงกรานต์เนี่ยจะเป็นช่วงวันผู้สูงอายุด้วยเป็นวันครอบครัวด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสทองที่เราจะได้แบบเอ่อมีเวลาให้คนที่เรารักกันแต่ทีนี้
อ่าใช่ครับ
ปีนี้ก็เป็นปีพิเศษเหมือนกว่าปีสมัยก่อนหน่อยก็คือเราให้ความรักเราดูแลเอาใจใส่กันได้แต่อย่าลืมว่าดูแลเรื่องสุขภาพกายกันด้วยเพราะว่าโควิดก็ยังอยู่กับเราใช่ไหมครับถึงแม้ว่าอาการจะน้อยลงก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ควรจะติดดีกว่าดังนั้นเนี่ยก็รักษาเรื่องของระยะห่างความความปลอดภัยใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะไปหาผู้สูงอายุเนี่ยนะครับก็เหมือนเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราถ้าเราระวังถ้าเราใส่ระวังเอ่อระมัดระวังเพิ่มขึ้นหน่อยในการดูแลสุขภาพป้องกันการติดเชื้อเนี่ยเอ่อคนสูงอายุก็จะปลอดภัยไปด้วยแล้วเราก็ยังสามารถกิจกรรมร่วมกันได้นะครับแล้วก็อยู่ด้วยความไม่ประมาทแต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเอ่อไม่สบายใจก็อย่าลืมมาหาจิตแพทย์นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับถามคุณหมออีกนิดนึงเพราะว่ามีเพื่อนผมเนี่ยเขาเขาติดโควิดอยู่แต่ว่าเขาก็พยายามจะใช้สื่อโซเชียลในการระบายอารมณ์ของเขาเนี่ยนะฮะคุณหมอฮะนี่ไม่ว่ากันอันนี้ทีนี้ว่าเราจะทำยังไงกับคนที่เกิดอาการเครียดไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อแม้ว่าจะเป็นระดับสีเขียวก็ตามหรือว่าสีเหลืองก็ตามเนี่ยคุณหมอฮะ
อ่าคือนะเบื้องต้นต้องตั้งสติก่อนเพราะว่า
ตั้งสติก่อนอืม
คือใครใครต้องตั้งสติก่อนเสมอเพราะว่าใครที่แบบถึงแม้ไม่ติดถึงมีเกิดความเสี่ยงเนี่ยหรือติดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเกิดความกลัวความตื่นตระหนกเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอาการเราจะมากหรือน้อยมีอาการหรือไม่มีอาการเราก็เราก็ต้องรอลุ้นไปทีนี้ระหว่างนี้ถ้าเราติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องดูแลจิตใจเราต่อเพราะว่าถ้าเกิดเราแตกตื่นตื่นตระหนกเกิดเครียดมากๆสุขภาพเราอาจจะแย่กับ
อืมครับ
กับกับเรื่องความเครียดแทนมากอาจจะเป็นอะไรก่อนเรื่องอื่นก็ได้นะครับดังนั้นถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคเนี่ยสามารถโทรไปได้ที่หนึ่งสามสองสาม
ครับ หนึ่งสามสองสามอืม
สายด่วนของสุขภาพจิตนะครับสายด่วนโทรฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหนึ่งสามสองสามนะครับอันนี้ก็จะมีคนให้คำปรึกษาเพราะว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราให้คำปรึกษาคนที่มีความเสี่ยงต้องกักตัวหรืออาจจะติดติดแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็ทำยังไงให้เราฝ่าฟันตรงนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับแต่ว่านอกเหนือจากนอกจากสายด่วนเนี่ยโฆษณานิดนึงมีโซเชียลมีเดียด้วยเราเข้าไปในเพจ
อืมโทรไป
Facebook ก็ได้นะครับ
ครับ
ก็จะมีเพจของหนึ่งสามสองสามตอนนี้มีสามารถไลน์เอ่อมีสามารถเอ่อแชทนะครับแชทแชทคุยกันได้
อืม
นะครับ
ครับ
แม้ถ้าเกิดว่าไม่ไม่สะดวกคุยอาจจะพิมพ์คุยได้นะครับ
อ่าแล้วแต่เลยนะฮะเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์อภิชาติ จริยาวิราชนะครับในฐานะโฆษกกระทรวงกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขคุณผู้ฟังครับก็คุยกันตรงนี้เรื่องของการ ใช้ไฟฟ้ารักษาอาการป่วยทางจิตเวชนะครับก็ต้องให้หมอเป็นผู้พิจารณานะครับอยู่ดีจะไปขอเขาเนี่ยคงไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งกันแล้วกันในช่วงเล่าข่าวครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับวันนี้เรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ลำไส้ตรง ซึ่งเป็น มะเร็ง ที่ทำให้คนไทยเนี่ยต้องเสียชีวิตไปนะครับเป็นหนึ่งในห้าของชนิดมะเร็งที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตแนวโน้ม มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวจะทำความรู้จักกันพูดคุยกับนายแพทย์กิตินัท ทิมอุดมศัลยแพทย์ส่องกล้องระบบทางเดินอาหารสถาบันมะเร็งแห่งชาติในช่วงเล่าลือนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้รายงานผลสำเร็จของโครงการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับว่าสามารถที่จะช่วยผู้ที่มีรายน้อยรายได้น้อยเข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำได้ แปดแสน รายด้วยกันคำถามคือเมื่อคิดเป็นวงเงินแล้วเนี่ย มีวงเงินรวมทั้งหมดเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ